โอ้โห สวยมาก
เท่ไหมปลาทู
เพื่อนๆสีดูดิอุ้ยเอสพันมีสีนี้ด้วยหรอเอสพันปลาทูเลยอะ
สีไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคยเห็นเลย หูย
แล้วเสียง เสียงยังโหดอ่ะ
เสียงโหดมาก
ไง
เฮ้ยเอสพันอะไรเนี่ย
ดูดูหน้าดิ
เอสพันปลาทูสีเฮ้ยมีสีนี้ด้วยหรอ
ไม่เคยเห็นอ่ะ หรือว่ามีเพิ่งเคยเข้ามาเนี่ย
ใช่หรอ เพื่อนเจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดี อ่ะสรุปยังไงพี่ตู้
ลองลองวน
หลอกปะเนี่ย
ลองวนดูสิ ลองวนดูดีๆสิ
หลอกปะ
สวยปะล่ะ
เอาอะไรมาเนี่ย
สวยปะล่ะ
โอ้ยสวยมาก
อืม
พี่ตู้เอสพันสีนี้ใช่หรอเขาทำสีมาหรอหรือไง
ไม่รู้
โอ้โห อ้าวไม่รู้ได้ไงขับมา
เห็นมันสวยก็เลยขับมา
แล้วยังไง
แล้วแล้วได้ข้อมูลอย่าง <laughs>
ไม่เล่นด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เล่นด้วยเล่า อย่าหลอกเอาดีๆพูด
อ่ะดูดิเหมือนไหมล่ะ เอามาดูใกล้ๆก็
มัน
ก็ไม่เหมือนก็ไม่เท่าไหร่ ดูดิไฟเอสพันไม่น่าจะแบบนี้
ไม่หมื่นแปด
อืม
เอ้ยแล้วอันนี้มันอะไรมันคืออะไรอะ
มันคืออะไรอ่ะ เบนไง
เบนอะไรเบนซิน
เบลลี่อ่ะ
เบนเนอรี่ หกร้อยโหกว่าจะพูดออกมาได้โหกินเวลาไปนมนานเพื่อนเพื่อนกดหนีกดออกไปหมดแล้ว
อืม เอาเพื่อนเพื่อนคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไอ้นี่มา
โอ้โห
เดาออกแล้วไง
ขนาดหนูยังเดาไม่ออก
เหรอ
เพื่อนๆจะเดาออกไหมเนี่ย โอ้โหสวยขนาดนี้เพื่อนๆแล้วราคาดีมาก
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โอ้โหดูตรงแต่งมาเหมือนมากอะ่ะ
อืม
คืออันนี้คือเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ แปลงมาใช่ปะ
แปลงใช่
เออใช่แปลงเป็นปลาทู
แต่เบลลี่นี่แปลงเป็น
คือสวยดี
เอส พันนี่เหมือน
เหมือนเดะ
เหมือนสุดเพราะมันเป็นสี่สูบ
อ๋อเป็นเลียนเป็นสี่สูบ
ใช
แต่มันเป็นตัวหกร้อย
่ ใช่
อ่านี่แต่งกระจงกระจกมาไฟเลี้ยวตรงนี้ไฟเลี้ยวปะ เนี่ย
เปิดเลี้ยว ลองเปิดดูใช่นี่ไง
ใช่หรอ อ๋อนี่ไง เออ
อืม
โอ้คนทำเก่งเนาะ
ก็เท่อยู่นะ
สวยมากอะ่ะคือคือเหมือนคือแบบว่า ดูแบบว่าไม่รู้เลยอะเมื่อเช้าอะที่พี่เรียกหนูเข้าไปดูในห้องอะที่บอกว่า
ใช่ ใช่
หนูหนูมาดูดิ เอสพันเข้าใหม่
สวยเลย
ก็เออสวยเลยเข้าไปเอ้ยสวยจริงว่ะ พอสุดท้ายลูกพี่มาเฉลย ไม่ใช่ เอสพันนะเบเนลลี่หกร้อยนะเพื่อนๆโอ้แล้วราคาดีมากนะ
อืม ใช่
มีการสะบัดมามาด้วยเนี่ย
แบบว่างบสี่ห้าแสนไม่มีเอาซื้อขี่คันนี้แอคแอคเพื่อนไว้ก่อนได้
อ่าใช่ คือว่าเอาไปแอ๊กแอ๊กมาเพื่อนๆราคาไม่แรงเลยมีการลงการล้มท่อจริงๆท่อนะเสียงเหมือนจริง
อืม อืม
โอ้โห สปูนตั้ง stand ก็มีมาให้แล้วนะเพื่อนๆโอ้โห่
ใช
เป็นไง อันนี้บอกไปแล้วนะราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท แล้วก็ ไม่จัดไฟแนนซ์นะสดเท่านั้นใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ